สำรวจความพร้อมเต้กั้งก่อนชี้ชะตาเดอะสตาร์ 10 คืนนี้ ตื่นเต้นสุดๆเลยล่ะค่ะสองหนุ่มเต้กั้งกับโชว์ใหญ่ทิ้งทวนการแข่งขันเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 10 ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งทั้งคู่บอกเป็นเสียงด้วยกันว่า หลังผ่านพ้นช่วงเวลาที่กดดันที่สุดในชีวิต กับโชว์เมื่อคืนที่ผ่านมา วันนี้ก็จะขอปล่อยใจว่าง และขอสนุกให้เต็มที่อีกครั้งพร้อมเพื่อนๆร่วมรุ่น และเดอะสตาร์รุ่นพี่ค่ะ ส่วนผลจะออกมาเป็นยังไงก็พร้อมยอมรับค่ะ
ก็มันตื่นเต้นมากกว่าที่ว่าเราจะได้มาเจอเพื่อนอีกรอบนึงนะครับแล้วก็
ทั้งสองคนมีลุ้นเท่าๆกันครับ
ครับ
50-50 เพราะตอนนี้คือคะแนน100เสียงในห้องส่งแค่ 10%ครับ ตอนนี้อยู่ที่คน Thai ทั้งประเทศแล้วว่าเขาจะ แบบเห็นเต้หรือเห็นกั้งใช่ให้กำลังใจใครมากกว่ากันอะไร
ให้กำลังใจใครมากกว่าเนาะ ครับ
ขณะที่กองทัพแฟนคลับก็มาชูป้ายไฟให้กำลังใจที่ลานหน้า Impact Arena ตั้งแต่ก่อนเที่ยง เพราะไม่อยากพลาดวินาทีสำคัญของสองหนุ่มเต้และกั้งค่ะ
หนูว่าหนูมั่นใจนะคะ เราสู้กันมาถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหมคะ ใช่
สำหรับวันนี้ไม่ว่าจะได้ที่ 1 หรือที่ 2 ยังไงน้องกั้งก็ยังเป็นน้องกั้งเดอะสตาร์ 10 ค่ะ
รวมลุ้นพร้อมกันว่าใครจะคว้าดาวเป็นเดอะสตาร์คนที่ 10 ของเมือง Thai พร้อมชมคอนเสิร์ตจากกองทัพศิลปินเดอะสตาร์อาทิโดม ตั้มอ้น แกงส้มเชอรีน ดีฮันและกิ่ง รวมถึงแขกรับเชิญ big surprise จะเป็นใคร เฝ้าหน้าจอให้ดี 3 ทุ่มครึ่งคืนนี้โมเดิร์นไนน์ทีวีถ่ายทอดสดส่งตรงจาก Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ